ชุด อส.สัมพันธ์และชุดครูหมวกแดงปันยิ้มเดินทางเข้าพื้นที่มอบความสุขให้กับนักเรียนศูนย์การศึกษาประจำมัสยิดในพื้นที่อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส โดยจัดกิจกรรมเผยแพร่สาระเพื่อกระตุ้นเตือนและทราบถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด รวมทั้งดำเนินกิจกรรมความสนุกความบันเทิงให้กับน้อง ๆ ในครั้งนี้ด้วย
บ๊ายบายครับผม